มันก็คงจะธรรมดาเกินไป วันนี้ฉันจะให้คำสาบานเป็นกลอน
ไม่ต้องสูงอะไรอย่างงี้เปล่าวะ
ไม่ต้องมี แหวนเพชร อย่างใครเขา จงซื้อเอา เท่าที่เรา จะซื้อไหว แหวนเพชรไม่ จำเป็น ต้องเหมือนใคร แค่ซื้อไป ให้ไม่ซ้ำเท่านั้นก็พอ
ฉันก็มี
อะไรยังไง
ไม่ต้องเดิน ให้ตรงอย่างใครเขา จงเดินเอาเท่าที่เราจะเดินไหว ถ้าต้องลื่น ทุกที่ก็ลื่นไป แค่มีฉัน คอยประคอง เท่านั้นพอ
ไม่เห็นสัมผัสเลย
ก็เขาเขียนเมื่อกี้ อ่ะ สาบานกันแล้วเนี่ย ก็คือ เอาจริงนะฉันคาใจ
ทำไมอ่ะ
ฉันก็
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ร้องทำไมแต่ว่า
เอาไปก่อน โอเค
คือมีเรื่องเดียวเลย
โอเค
เมื่อวานเราคุยกันเนี่ยว่าแบบสาบานแล้วจูบหรือหอม แต่ว่าหอมเนี่ย น่าจะทำไปแล้ว
คนเยอะแยะ
อ่ะฉันหอมคืนก็ได้
พวกสาววาย ที่น่ารักทุกท่าน ก็หลังจากกล่าวคำสาบานไปแล้ว เราก็ต้อง เปลี่ยนบรรยากาศให้มันแบบดูครื้นเครงกันสักหน่อยไหม
ได้สิ
หิวน้ำไหม
หิวน้ำอีกแล้ว
หิวน้ำเมื่อกี้น้ำก่อน
หยุด มีนะคะอะไร
โอเค
โนโนนะคะลื่น
ได้
นะคะ
นี่เลยเนี่ย yesterday เลย Yesterday I sleep
หลังจากเล่นเนาะ
something like this.
โอ้ยโนโนนะ
ไม่ได้รับประทานฉันหรอกนะคะวันนี้ โอ้ย ยังอุ่นอยู่เลยอะ
อ่ะ บีบจากทางบ้าน
ยังไง
แกะถ่ายเลย
เฮ้ย
กล่องคือซีลดีมาก เนี่ยแกะไม่ออกเลยเนี่ย อาฉีกเลย
มาเทน้ำ แหวน แหวนแหวนแหวนโห
น้ำไหม โอ้ย วันนั้นที่เอาไปล้างอ่ะ
ไหนอีกแล้ว
รูปสวยมากเลยอ่ะ พูดจริงนะเนี่ย
หรอ
ไม่ได้ไทยอินนะ แต่ตั้งแต่เห็นนนทนนท์ถือกระดาษวันนั้นน่ะก็เลยคิดว่าทำอะไรก็ได้แล้ว
เขามาด้วยนี่ ตรงไหนอ่ะ
มาได้แล้ว
พี่นนท์
พี่นนท์อยู่ไหนอ่ะ
กล้อง พี่นนท์อยู่ไหน คือกล้องขายไม่ค่อยดีขายให้หน่อย เอ้า
เอ้า
เอ้ย อะไรนะ พี่นนท์กลับบ้านไปแล้วเหรอ
เอ้า
รอเล่นรอเล่น รอเล่น มันกดยังไง
โอ้
โอ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ยขายหมดเก็บไปถ่ายเองแล้วกัน
อ่ะไป
ไป เรามาเน่ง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 กันดีกว่า
เออบ้าเน่ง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  โอ้ย
รู้กันอยู่แล้วนะว่าเพลงอะไร